รถเนี่ยชื่นชอบตั้งแต่เด็กอยู่แล้วโดยเฉพาะรถพวกรถคลาสสิกนะฮะก็อาจจะเป็นการปลูกฝังจากคุณพ่อมาก็ได้เพราะว่าคุณพ่อชอบรถคลาสสิกก็เห็นมาตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ยนะฮะ มันก็เลยผูกพันมารถคลาสสิกมันจะมีความเซ็กซี่มีความ ส่วนเว้าโค้งมนของเขามันจะสวยกว่ารถใหม่ สำคัญสุดก็คือครอบครัวนะครับลูกสาวนี่แหละก็อันนี้คือ value สำคัญมากๆก็คืออยู่กับลูกดูลูกตอนช่วงยิ่งช่วงนี้ก็เรียนออนไลน์ด้วยเราก็ต้องเฝ้าเขาเยอะหน่อยแต่ว่ายังโชคดีที่เขาโตขึ้นมาหน่อยแล้วตอนนี้เขาก็สามารถแบบ เรียนกับครูเองได้โดยเราไม่ต้องมา แบบมานั่งเฝ้าตลอดเวลาก็เริ่มดูแลตัวเองได้ <laughs> เขาเป็นผู้หญิงอะเนาะก็แต่เขาก็ชอบรถก็ถือว่าโชคดีที่แบบว่าเขาจะถามนู่นนี่นู่นนี่รถยี่ห้ออะไรอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยฮะพยายามอยู่ <laughs> พยายามอยู่ โอ้ยไม่ได้มหาศาลอะไรจริงๆแล้วส่วนใหญ่ผมก็รถเก่าอะเนอะมันก็ไม่ได้มีมูลค่าแบบอุ้ยไปเท่ากับรถใหม่ๆคันละ30-40 ล้านอย่างเงี้ยไม่ใช่ไปเทียบไม่ได้ฮะไม่ได้มูลค่ามหาศาลเลย <laughs> คันก็ดูแลทุกคันอย่างดีแบบทุกคันนี่แบบ ดูแลเท่ากันหมด เปรียบเทียบไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวคันอื่นจะน้อยใจ จอดนั่งดูเฉย <laughs> นั่งดูเฉยไม่ค่อยขับไม่ค่อยได้ขับอย่างนี้ก็จอดตลอดเลยเนี่ยจอดจนถ้าลืมชาร์จแบตก็แบตหมดไปเลยเป็นอย่างเงี้ยประจำคือไม่ค่อยได้ขับเลย อย่างแรกเลยต้องดู branding ก่อนนะฮะที่เลือกเนี่ยอย่างเงี้ยใส่ BLAUPUNKT หมดเลยนะครับทุกคันก็ เป็นฟิล์มกันหินฟิล์มกันรอยแล้วก็ ฟิล์มกรองแสงด้วยดูก่อนว่าโอเคมันเป็นแบรนด์ที่โอ้โหเรารู้จักเอางี้ดีกว่าเราจำความได้ขึ้นรถมาวิทยุ BLAUPUNKT แล้วอะยี่ห้อนี้มันเห็นมาตลอดตั้งแต่เด็กนะฮะก็มันก็สร้างความมั่นใจให้เราได้ง่ายขึ้นในการเลือกของอะไรอย่างเงี้ยฮะจากคันนี้ที่เป็นติดมาเนี่ยก็ ผมรู้สึกว่าฟิล์มเนี่ย มีความหนานะฮะแต่ว่าเงาเคยใช้ยี่ห้ออื่นมาบ้างมันก็ไม่เงาเท่าเหมือนถึงเวลาเราเคลือบสีลงไปแล้วเนี่ยมันก็ยังเงาอยู่ดูใสทั้งฟิล์มกันรอยนะฮะแล้วก็ฟิล์มกระจกด้วยฟิล์มกันรอยเนี่ยบอกเลยว่า เป็นฟิล์มใสที่แปะลงไปบนสีรถแล้วรถยังเงาอยู่อย่างมีรุ่นพี่คนหนึ่งเนี่ยเขาก็ตอนนี้ก็ BLAUPUNKT อย่างเดียวขนาดฟิล์มกระจกบ้านทั้งหลังเลยพี่บ้านเพิ่งเสร็จก็ใช้แต่ BLAUPUNKT ก็แนะนำไปแล้วเขาชอบเขาติดใจเขาก็เลยแบบเอาแต่ยี่ห้อนี้อย่างเดียวเลยตอนนี้ต้องแนะนำเลยนะครับทั้งฟิล์มกรองแสงแล้วก็ฟิล์มกันรอยนะครับยี่ห้อ BLAUPUNKT บอกเลยว่าดีจริงๆการันตีผมการันตีเลยว่าดีจริงๆต้องลองด้วยตัวเองแล้วรับรองว่าจะติดใจ